โรงนะครับต้องปฏิบัติตามพรบโรงงานนะครับถ้าเป็นโรงงานนะครับก็ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมนะครับด้านความปลอดภัย นะครับ ด้านมลพิษต่างๆนะครับมันก็ต้องให้ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมาย โรงงานที่มีน้ำเสียนะครับถ้าน้ำเสียที่มันมีปัญหาเยอะๆจะ กำหนดในเงื่อนไขว่าห้ามระบาย นะครับหรือ กำหนดไว้ถ้าระบายออกก็ต้องเป็นไปตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่อง ระบบบำบัดน้ำเสียครับปกติเนี่ยเราก็จะเข้าตรวจตรวจสอบติดตามโรงงานอยู่แล้วนะครับปกตินะครับถึงไม่ร้องเรียนเราก็จะเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ครับ
โรงงานที่ ที่มีมลพิษนะครับโรงงานที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเราจะเข้าไปกำกับเป็นพิเศษนะครับการสั่งการมันก็จะมีเป็นลำดับขั้นตอนอยู่นะครับถ้าโรงงานมีปัญหานะครับเราไปตรวจสอบสมมุติตรวจสอบเชิงประจักษ์แล้วนะครับว่าโรงงานก่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับเราก็จะจะมี สั่งสามเจ็ดนะครับให้ปรับปรุงแก้ไขก่อนนะครับให้ปรับปรุงแก้ไขโรงงาน นะครับถ้า ตรวจสอบแล้วค่ามลพิษค่าน้ำไม่ผ่านเราก็เปรียบเทียบปรับดำเนินคดีนะครับด้วย นะครับส่วนถ้ามันก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญหนักจริงๆเราก็จะสั่งมาตราสามสิบเก้าคือสั่งให้หยุด หยุดโรงงานเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วเราก็จะมีการตรวจติดตาม ตลอดเป็นระยะระยะครับครับ ถ้าเราเข้าไปตรวจสอบพบว่ามีการระบายน้ำเสียออกนอกโรงงานโดยไม่รับอนุญาตนะครับเราก็จะสั่ง ให้ระงับนะครับให้หยุดการกระทำแล้วก็ให้ปิดทางน้ำนะครับแล้วก็รื้อถอนท่อต่างๆออกแล้วก็เปรียบเทียบดำเนินคดีนะครับเราก็จะสั่งให้ปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียใหม่ครับถ้ามันยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็จะสั่งหยุด ระบบบำบัดน้ำเสียทั้งหมดก็เท่ากับสั่งหยุดโรงงาน นะครับเพื่อจะให้โรงงานปฏิบัติ ให้มันแล้วเสร็จค่อยเปิดใหม่ถ้าถ้ามัน เสียหายหนักนะครับ เราก็จะสั่งหยุดโรงงานนะครับ ถึงโรงงานจะหยุดหยุดปุ๊บจะผลกระทบกับโรงงาน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อันนี้เราก็จำเป็นก็ต้องสั่ง เพราะว่ามันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อประชาชนที่อยู่รอบข้างครับ เราก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบนะครับ ก็สั่งหยุดและให้แก้แก้ไขภายในกำหนดนะครับ เราจะสั่งว่าให้ปรับปรุงให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันอย่างเงี้ยครับ โรงงานก็ต้องปฏิบัติให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน
ของเราเป็นเรื่องกิจการผลิตไฟฟ้านะครับ กิจการเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะมีใบอนุญาตอยู่ห้าประเภทห้าใบนะครับก็คือใบผลิต ใบจำหน่ายระบบจำหน่ายควบคุมโครงข่ายถ้าร้องเรียนเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเกี่ยวกับไฟฟ้าก็มีครับอย่างเช่นผงขี้เถ้าฝุ่นละอองแต่ถ้าเป็นพวกก๊าซชีวภาพก็จะเป็นพวกบ่อหมักส่งกลิ่นนะครับพบต้องแก้ไขครับ ส่วนแก้ไขแล้วเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานเราก็มีเวลาให้ปรับปรุงแก้ไขด้วยมาตรการของเราแล้วเนี่ย หนึ่งละเมื่อมีการแจ้งให้ปฏิบัติตามเนี่ยก็จะมีกรอบระยะเวลาให้แก้ไขให้เสร็จภายในหกสิบวันนะครับ แต่ถ้าไม่เสร็จก็ชี้แจงมาว่าด้วยเหตุผลใดนะครับแต่ถ้าแจ้งแล้ว ทำแต่ทำไม่ได้หรือไม่ทำเลยเนี่ยก็จะมีกฎหมายทางปกครองติดตามไปเพื่อเป็นการใช้บังคับทางกฎหมายครับผมมีบทลงโทษครับ บทลงโทษของเราก็หนักๆสุดก็เพิกถอนใบอนุญาต อาจจะเบาๆหน่อยขึ้นกลางหน่อยก็พักใช้ใบอนุญาตครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ โรงงานที่เป็นโรงไฟฟ้าเกี่ยวกับชีวมวล การที่โรงไฟฟ้าหรือผู้ประกอบการผลิตไฟฟ้าต่างๆเนี่ย จะบีบพลิ้ว บ่ายเบียง หรืออะไรเนี่ยค่อนข้างยากเพราะถ้าโรงไฟฟ้าใหญ่ๆหน่อยที่เกินสิบเมกะวัตต์ก็จะเป็น อี เอ นะครับซึ่ง อี เอ ความเข้มอะไรต่างๆเนี่ยในการตรวจสอบเข้มอยู่แล้วนะครับกำกับเหมือนกับ อี เอ มีมาตรการที่เข้มเช่นกันนะครับถ้าผู้ประกอบการในโรงไฟฟ้าไม่ปฏิบัติตามก็มีบทลงโทษอย่างที่กล่าวข้างต้นไปนะครับหนักๆก็คือเพิกถอนใบอนุญาตกลางๆมาก็พักใช้ใบอนุญาตนะครับขณะที่มีการปรับปรุงแก้ไขยังไม่ได้มาตรฐานนั้นก็จะยังพักใช้ไปก่อนจนกว่าจะปรับปรุงแก้ไขให้ได้มาตรฐานตามมาตรฐานของเราแล้วตามกฎหมายระเบียบของเราแล้วค่อยอนุญาตให้ผลิตไฟฟ้าต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นข้อวิตกกังวลต่างๆของชุมชนรอบโรงไฟฟ้าที่จะก่อตั้งนั้นเราก็มีกฎหมายรับฟังความคิดเห็นให้แสดงความคิดเห็นได้ข้อวิตกกังวลของชุมชนรอบโรงไฟฟ้าที่วิตกกังวลว่าจะเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ผู้ประกอบการต้องทำการบ้านครับว่าคุณมีมาตรการอะไร ที่จะบรรเทาแก้ปัญหานั้นนะครับก็ทำเป็นสัญญากันไปสัญญานั้นก็จะเขียนลงในเล่ม ซี โอ พี นั่นแหละ ถ้ายึดโครงการใหญ่ๆก็จะเขียนลงใน อี เอ นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น อี เอ หรือ ซี โอ พี มาตรฐานการดูแลสิ่งแวดล้อมเข้มครับผม
ในส่วนของชุมชนก็จะเป็นเรื่องของด้านสุขภาพค่ะ ที่จะต้องมีการเฝ้าระวังติดตาม แล้วก็ค้นหากลุ่มป่วย ถ้าเกิดเจอกลุ่มป่วยก็คือจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ ดูในเรื่องของการคัดกรอง คัดกรองเสร็จแล้วนะคะ เราจะดูเรื่องของว่าคัดกรองท่านใดที่มีความเสี่ยง ก็จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน รวมไปถึงการติดตาม หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน ในการดูแลสุขภาพเบื้องต้นค่ะ ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพิมายนะคะ ก็มีมีส่วนร่วมแล้วก็ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในเวทีหารือของคณะกรรมการของโรงงาน แล้วก็ในส่วนของอำเภอจังหวัดค่ะ สสอพิมายก็จะเป็นคณะกรรมการหนึ่งในนั้นก็คือเป็นคณะกรรมการไกล่เกลี่ย เราจะช่วยดูเรื่องของการตรวจสุขภาพเบื้องต้น ดูผล ดูเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายการตรวจสุขภาพนะคะ จะ ชาวบ้านจะต้องได้รับค่าค่าเยียวยาในการตรวจสุขภาพด้วย ตรงนี้เราก็จะช่วยกำกับติดตามผล แล้วก็ส่งต่อข้อมูลให้กับทางผู้บริหารต่อไปนะคะ ก็เป็นไตรภาคีหนึ่งในไตรภาคีนั้นก็คือบูรณาการในหลายหน่วยงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขตำรวจ ทางด้านกฎหมายค่ะ แต่ที่เน้นๆของเราก็คือด้านสุขภาพนะคะ ที่จะต้องติดตามเฝ้าระวังประชาชนที่มีผลกระทบกับโรงงานนะคะ ค่ะ อยู่ด้วยกันได้คือ ในในส่วนของชุมชนโรงงาน ถามว่าเรามีโรงงานที่อยู่ในชุมชนของเรา เราจะมีการดูแลตัวเองยังไง ก็คือกลุ่มประชาชนนะคะ ก็ต้องหมั่นเฝ้าระวังสังเกตอาการนะคะ อาการสุขภาพเบื้องต้นนะคะ โดยที่เราไปตรวจสุขภาพเบื้องต้นที่รพสตหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านนั่นเองค่ะ คิดว่าไม่ไม่น่าจะมีผลกระทบนะคะ เพราะว่าในส่วนหนึ่งคือถ้าเราหมั่นสังเกตร่างกายของเราหมั่นสังเกตสุขภาพของเราส่วนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของโรงงานก็ทำตามข้อตกลงที่ทางคณะกรรมการไกล่เกลี่ยได้ได้ตกลงกันไว้ค่ะ มันก็จะไปในรูปแบบที่เป็นการอยู่กันแบบบูรณาการร่วมกัน อยู่กันแบบภาคีเครือข่ายค่ะ
มีส่วนร่วมทางหน่วยงานราชการ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการไตรภาคีในเรื่องของการดูแลหรือว่าเฝ้าระวังเรื่องสิ่งแวดล้อมในในเขตของโรงงานที่จะก่อปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตบริการครับมีเรื่องของการเฝ้าระวังเรื่องสถานะสุขภาพ เรื่องการคัดกรองสถานะสุขภาพของพี่น้องประชาชนในตำบลนะครับ แล้วก็เรื่องของการร่วมเป็นคณะกรรมการไตรภาคีนะครับที่เฝ้าระวังเรื่องสภาวะสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะเกิดจาก ทาง บริษัทนะครับ ซึ่งทางบริษัทก็เมื่อมีปัญหาร้องเรียนหรือมีปัญหา ข้อต่างๆที่เราได้ ประชุมประชุมร่วมกันนะครับแล้วเราก็มีการแก้ไขปัญหาซึ่งทางบริษัทก็มีการตอบสนองอย่างรวดเร็วในการแก้ไขปัญหาในเรื่องด้านต่างๆที่ที่มีข้อร้องเรียนมีข้อ ในกรณีที่คณะกรรมการได้ตรวจพบนะครับทางบริษัทก็ได้แก้ไขปัญหาซึ่งได้แก้ไขปัญหาได้ได้ตรงจุดแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนเราเราให้ความมั่นใจในเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดจากสิ่งแวดล้อมของทางโรงงานครับ
ผู้ประกอบการนะครับมาในพื้นที่ในส่วนหนึ่งครับก็ก็พูดได้นะครับว่ามันเป็นในเรื่องของ ความเจริญนะครับเข้ามาสู่หมู่บ้านตำบลนะครับพี่น้องประชาชนมีกินมีใช้นะครับก็เพราะว่าในเรื่องของการทำอ้อย ในส่วนนี้นะครับทีนี้นะครับในการเข้ามาของผู้ประกอบการแล้วก็อยู่ร่วมกับพื้นที่ชุมชนนะครับซึ่ง ในส่วนที่อาจจะเกิดผลกระทบนะครับเราก็ต้องบอกกล่าวพูดคุยกันนะครับในเรื่องของการแก้ไขนะครับในส่วนนี้นะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วล่ะครับเพราะว่าความปลอดภัยก็ต้องมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับถ้ามีเหตุการณ์นะครับหรืออะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับเราก็จะแจ้งนะครับไปทางผู้บริหารของโรงงานมันแน่นอนครับในส่วนของ มี โรงงานหรือมีอะไรก็แล้วแต่ครับที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับอันดับแรกคือในส่วนของผลกระทบมันก็มีแน่ๆแหละนะครับแต่ว่าอาการดูแลแก้ไขช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่อยู่ร่วมกันจะทำอย่างไร นะครับแล้วก็ในเรื่องของความเจริญนะครับของในพื้นที่ก็มีตามมาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้ ท่านจะได้เห็นนะครับว่าถนนหนทางเดี๋ยวนี้นะครับเป็นสี่เลนแล้วนะครับเป็นบางช่วงนะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟส่องสว่างนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับมันมีการประกอบการแบบนี้ขึ้นมานะครับก็สิ่งที่เจริญนะครับมันก็ตามมานะครับอยู่ได้ดีครับแล้วก็จะมีบางช่วงที่อาจจะเคยได้ข่าวเนาะ มีก็มีบ้างครับก็อย่างที่ว่านะครับเมื่อมันมีแบบนี้เข้ามาผลกระทบมันก็อาจจะมีอยู่นะครับทีนี้แต่ว่าในเรื่องของ เขาดูแลอยู่แล้วครับในส่วนของอุตสาหกรรมจังหวัดหรือว่าทางสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับเขาก็มีมาตรการอยู่แล้วในการควบคุม นะครับส่วนนี้ของพื้นที่เราเองนั้นนะครับก็ดูความใกล้ชิดนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับในส่วนนั้น
อืมก็ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขนะคะ กรณีนี้เราตรวจสอบในกรณีที่มีการร้องเรียนเนาะค่ะเนาะซึ่งทางโรงงานเขาก็มีมาตรการนะคะอาจจะด้วยมาตรการของ อี เอ เอ นะคะที่เขาจะทำอยู่แล้วนะคะ ในของในพื้นที่ก็ เฝ้าระวังไม่ให้เกิดปัญหาค่ะในพื้นที่เนาะก็ตามนี้ถ้าปฏิบัติก็ปฏิบัติตามเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนต่อประชาชนในพื้นที่ประมาณนี้ค่ะส่วนมากก็ปฏิบัติตามเนี่ยค่ะกรณีที่เกิดการปล่อยน้ำเสียเกิดเหตุรำคาญต่อประชาชนส่วนมากก็คือใช้ตามพรบสาธารณสุขนะคะก็ลงไปเนาะไปตรวจสอบไปดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนถ้ามีถ้ามีก็ให้อ่าส่วนมากก็ดำเนินการตามขั้นตอนมีคณะกรรมการตรวจสอบนะคะก็ให้ดำเนินการแก้ไข กรณีแก้ไขแล้วก็โอเค ผลเป็นที่น่าพึงพอใจก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ